แม่จระเข้ที่หวงไข่ตัวนี้เป็นจระเข้น้ำจืดตัวเต็มวัยที่สามารถออกไข่ได้มากมายหลายสิบฟอง การจะเลี้ยงจระเข้ให้สมบูรณ์แข็งแรงพร้อมออกไข่พื้นที่ในบ่อจระเข้จะต้องมีความเหมาะสมมีส่วนที่เป็นน้ำให้จระเข้ลงไปแช่ตัวมีส่วนที่จระเข้สามารถขึ้นมาอาบแดด กินอาหาร และที่สำคัญจะต้องมีจุดให้จระเข้เข้าไปออกไข่โดยมีสภาพแวดล้อมใกล้เคียงกับพื้นที่ในธรรมชาติต้องมีพื้นดินนุ่มๆที่จระเข้สามารถขุดหลุมวางไข่ได้ เมื่อวางระบบในบ่อไว้พร้อมแล้วก็ได้เวลาของความตื่นเต้น ลงไปเก็บไข่จระเข้ เจ้าหน้าที่ในฟาร์มที่ชำนาญจะเดินลงไปในบ่อจระเข้ช่วงกลางวันที่มีแดดจัดเพราะจระเข้ลงไปแช่น้ำเพื่อหลบแดด เดินชิดบริเวณกำแพงจากนั้นก็เข้าไปในโซนที่จระเข้วางไข่สังเกตดูบริเวณที่ดินนูนขึ้นมามากกว่าปกติแล้วทำการขุดและเก็บไข่จระเข้ขึ้นมา ดูเหมือนจะเป็นเรื่องง่ายๆแต่ทุกอย่างต้องทำด้วยความรวดเร็วและความชำนาญต้องรู้จักธรรมชาติของจระเข้และระวังทุกฝีก้าวที่เดินเข้าไปในบ่อจระเข้ เมื่อเก็บไข่มาได้แล้วก็มาล้างทำความสะอาดฆ่าเชื้อโรคด้วยแอลกอฮอล์จากนั้นก็ส่งเข้าห้องฟักการฟักไข่จะต้องใช้ความชื้นสูงมากจึงต้องสร้างห้องฟักไข่ให้มีความร้อนชื้นสูงอุณหภูมิแบบนี้จะช่วยให้ไข่จระเข้ได้รับความอบอุ่นและเติบโตเป็นลูกจระเข้ได้และการวางไข่ให้ฟักออกมาได้ก็สำคัญนะต้องวางในแนวนอนและห้ามพลิกกลับไข่ที่กำลังฟักเด็ดขาดการฟักไข่จะใช้เวลาประมาณ หกสิบแปดถึงเจ็ดสิบสอง วันเมื่อลูกจระเข้กระเทาะเปลือกไข่ออกมาก็จะถูกนำไปดูแลเพื่ออนุบาลต่อไป
ไปด้วยกัน KidRangers